เรื่องนี้ยังไม่จบจริงๆครับสำหรับคุณแม่หรือว่าแม่แตงโมนะครับล่าสุดนั้นไปที่กองปราบไปแจ้งความคนบนเรือเพิ่มอ้างว่ามีการใช้บัตรเครดิตของแตงโมไปรูดซื้อของหลังจากที่คุณแตงโมตกเรือไปแล้วคุณแม่ยังบอกด้วยว่ามีหลักฐานใหม่เป็นคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถที่ส่อแววมีเจตนาฆาตกรรมครับ นางพนิดาศิริยุทธโยธินนะครับพร้อมกับทนายความเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อแจ้งความกับหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งสปีดโบ๊ทเพราะพบว่ามีการนำบัตรเครดิตของแตงโมไปรูดซื้อสินค้าถึง 3 ครั้ง หลังจากที่คุณแตงโมตกเรือเสียชีวิต อีกทั้งยังพบว่ามีการรับเงินกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุที่ยกผลประโยชน์ให้กับลูกสาวบุญธรรมวงเงิน 1 ล้านบาทไปทั้งที่ก่อนหน้านี้ตนได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอรับส่วนแบ่งจากกรมธรรม์ในฐานะมารดา 50% แล้วคดีเนี่ยอยู่ในชั้นศาลอยู่นะครับปรากฏว่ามารดาของบุตรบุญธรรมได้รับเงินไปแล้วซึ่งแม่แตงโมมองว่าการกระทำนี้ส่อเจตนาโดยมิชอบจึงเห็นว่าต้องนำเรื่องนี้มาแจ้งความ นอกจากนี้คุณแม่ยังบอกว่ามีหลักฐานใหม่เป็นคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งหลังแตงโมเสียชีวิตเป็นการสนทนาระหว่างหนึ่งในผู้ต้องหากับบุคคลภายนอกโดยเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมีพฤติกรรมส่อเจตนาได้ว่าหนึ่งในผู้ต้องหามีเจตนาฆ่าแตงโมหวังผลประโยชน์ ตนและทนายจะยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีขอรื้อคดีขึ้นมาใหม่จากคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นคดีฆาตกรรมครับ